สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ภาพล่าสุด อานัส ฬาพานิช อดีตพระเอกดัง เชื่อว่าเกินกว่าหลายคนเนี่ยคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอานัส ฬาพานิช อดีตพระเอกดังช่องเจ็ด ซึ่งปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี ต้องบอกเลยว่าเขานั้นสร้างผลงานการแสดงไว้มากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปทำให้เขาถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ ไปเป็นตัวรองบ้าง บทพ่อบ้าง ล่าสุดเขาเปิดใจว่าช่วงนี้ที่หายไป หายไปไหน เพราะไปทำธุรกิจ ควบคู่เล่นละคร ตอนนี้มีถ่ายทำเรื่องเดียวทางช่องเจ็ด อายุเยอะแล้วอยากหาอะไรที่มั่นคงทำ เพราะไม่รู้จะอยู่ในวงการได้นานเท่าไหร่ แล้ววันนี้ทางทีมงานก็มีภาพปัจจุบันของเขามาฝาก เราไปชมพร้อมๆกันเลยกันดีกว่าครับ เจ้าตัวเผยธุรกิจน้ำดื่มไปได้ด้วยดี เตรียมขยายโรงงานต่อไป ตอนนี้ก็มีทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำดื่มครับ ก็ยังโชคดีที่น้ำดื่มเป็นเหมือนปัจจัยสี่ มันก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบ ยังขายได้อยู่เรื่อยๆ เป็นน้ำดื่มที่คุณภาพดีแต่ไม่แพงครับ ทำมาสองปีแล้วดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมทำร่วมกับรุ่นน้องที่รู้จักกัน ตอนนี้เริ่มมีการขยายโรงงานแล้วครับ จริงๆเดิมอยู่เส้นสมุทรสาคร ก็ยังดูพื้นที่แถวๆนั้นก่อนครับ แล้วก็จะมีขยายไปตามจังหวัดต่างๆบ้าง ก็เริ่มจะขยับขยายแล้วครับ บอกยังไม่มีแผนแต่ง เพราะติดเรื่องความรักยังไม่โฟกัสเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้แต่งงานหรือเปล่า มาหลายเรื่องครับ เรื่องของผมด้วย ก็เลยใช้ชีวิตไปก่อน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น มีคนคุยๆแหละครับ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นจะแต่งงานหรือยังไง ก็ยังดูไปเรื่อยๆกัน ผมเป็นคนรักอิสระด้วย มีโลกส่วนตัวนิดนึง กับคนที่คุยก็คุยมาได้สักพักแล้วครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แต่เขาเข้าใจครับ ก็ถ้าเลย สี่สิบห้า ก็คงไม่แต่งแล้วแหละ ก็รอดู เพราะถ้าจะแต่งจริงๆ ผู้หญิงเขาก็จะต้องมาเรียน มันก็จะยากสำหรับเขา ก็ค่อยๆไปดีกว่าขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ